อึดอัดแล้วร้องมาจนไม่มีน้ำตาแล้วอะออกจนไม่ไหวแล้ว สงสารนะสงสารเขามากเลยเขาไม่น่ามาแบบโดนอย่างเงี้ย
แฟนรายการท่านนี้ได้ระบายความรู้สึกให้ทีมงานฟังถึงความอัดอั้นตันใจหลังจากที่เธอเพิ่งสูญเสียคุณวาสนาเพื่อนสนิทของเธอไปอย่างไม่มีวันกลับมา และภาพจากกล้องวงจรปิดชุดนี้ได้แสดงให้เห็นถึงความอัดอั้นใจบางอย่างได้อย่างครบถ้วนเลยครับ
เช้าเราก็ตี 3:30แล้วก็ออกแล้ว ก็จะเอารถเข็นหมูปิ้งอ่ะไปจอดที่เซเว่นแล้วพี่สองคนกับพี่เขาก็ไปจัดร้านกันแต่ส่วนตัวพี่ ที่ตายอ่ะเขาจะไปตลาดเขาคนเดียว
คุณวาสนามีอาชีพขายต้มเลือดหมูบริเวณสามแยกเตาปูนเขตบางซื่อ และในเวลาตี 4ของทุกๆวันเธอจะออกไปซื้อของเพื่อเตรียมเปิดร้านในตอนเช้าและวันนี้ก็เช่นกันเธอขี่รถจักรยานยนต์ออกไปซื้อของตามปกติโดยไม่คาดคิดเลยว่าวันนี้จะเป็นการทำหน้าที่ของตัวเองเป็นครั้งสุดท้าย คุณผู้ชมจับตาดูภาพนาทีชีวิตนี้นะครับ รถบรรทุกคันนี้เกิดเปลี่ยนเลนอย่างกระทันหันชนเข้ากับรถจักรยานยนต์ของคุณวัฒนาเข้าอย่างจัง
ดูเหมือนว่ารถไอ้ที่10 ล้อน่ะมัน จะขนานมา พี่คนตายเนี่ยพี่คิดว่าเขาอะนึกว่า10 ล้อมันจะลงไปทางเดียวกันก็ไม่มีอะไรใช่ไหมแต่ทีเนี้ยว่าจังหวะนั้นอะ10 ล้อน่ะมันเบียดตัดเลยอะ
และรถบรรทุกคันนี้ก็แสดงความรับผิดชอบด้วยการจากไปอย่างไม่เหลียวแล เวลาผ่านไปไม่ถึงนาทีก็มีรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจคันหนึ่งวิ่งผ่านมาตรงจุดเกิดเหตุพอดีความหวังในการยื้อชีวิตและการจับกุมผู้กระทำผิดเกิดขึ้นในใจเพราะอาจจะมีพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์และย้อนกลับมาแจ้งเบาะแสให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจรายนี้ก็เป็นได้นะครับ แต่แล้ว
แบบทำไมอ่ะคนทั้งคนอ่ะนอนเสียชีวิตอ่ะคุณเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไงคุณไม่ช่วยเหลือคิดดูดิถ้าเป็นญาติครอบครัวเขามั่งอ่ะเขาจะมีความรู้สึกยังไง คุณอ่ะจริงๆแล้วคุณน่าจะลงมาใช่ไหมแล้วก็วอให้หน่อยไม่งั้นไล่กวดก็ยังทันเลยอ่ะ
ร่างของคุณวาสนายังคงนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นถนนโดยปราศจากการช่วยเหลือจากผู้คนที่ผ่านไปมาถึงตอนนี้เราไม่รู้เลยว่าเธอยังคงมีลมหายใจอยู่หรือไม่ และมีสภาพร่างกายที่บอบช้ำเพียงใด เวลาผ่านไปกว่า15 นาทีความช่วยเหลือก็มาถึง แต่มันสายไปแล้วครับ เมื่อพบเหตุการณ์ในลักษณะเช่นนี้สิ่งที่เราพอจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้ก็คือ การโทรไปแจ้งยังหมายเลข 1669 ศูนย์แพทย์นเรนทรทั่วประเทศหรือหากพบผู้กระทำผิด ควรจดจำหมายเลขทะเบียนไว้เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่แน่นะครับว่าการเสียสละเวลาเพียงน้อยนิดของท่านอาจทำให้เกิดปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ขึ้นกับใครบางคนก็เป็นได้ครับ
คุณมีเบาะแสอะไรคุณแจ้งให้เราเราไม่ กันให้คุณเสียเวลาหรืออะไรเงี้ยให้โทรติดต่อมา พี่ทำใจไม่ได้ขนาดศพมาจากโรงพยาบาลตำรวจพี่ยัง แบบไม่อยากอ่ะสงสารเขาไงแบบมันไวเกินเขาเป็นคนดีอ่ะ เป็นคนดีจริงๆ